สวัสดียามมื้อเช้าจ้าพี่น้อง บรรยากาศบ้านสวน เพิ่นสิไถเฮ็ดอิหยังน้อจ้า ย่างไปถามเพิ่นก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝนตกค่ะพี่น้อง หัวก็เซาเมื่อวานมื้อนี้ค่ะ ดินก็สิซุ่มๆแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง เอ้า ต้นนี้คือแข็งละแงง บักสีดา เออ ยอดงามหลาย เอ้ย เฮ็ดหยังน้อ ไถเฮ็ดอิหยัง ไถเฮ็ดอิหยัง สิปลูกอิหยังเกาะ ปลูกบักโมขายติ
ฮะ
ติ
ไอ้ผมเคลียร์ เคลียร์ ระวังว่าบักสีดา แผนการเป็นจั่งใด
แผนการก็ดียอดเยี่ยมกระเทียมเจียวอยู่ <laughs> ว่าสิปลูกมะเขือแล้วค่ะพี่น้อง หม้องร่องหม้องว่างนี่ค่ะ ให้เพิ่นไถให้ค่ะ ปลูกมะเขือไว้ขายจักหน่อยค่ะ ซุ้มเก่าๆมันเฒ่าแล้วยายก็เลยตัดทิ้งค่ะ ปลูกเอาใหม่ค่ะ มันจั่งบ่เสียเวลาเนาะค่ะ
แคบมันละไถยาก
ไถยากซั้นนะ บักสีดาน้อย ปลูกแซมร่องบักสีดาน้อย มันแคบ พื้นที่มันแคบค่ะพี่น้อง ก็เลยได้เอารถไถน้อยมาไถค่ะ ออกกำลังกายยามมื้อเช้าค่ะ ยังมีคนว่าเพิ่น เพิ่นจ่อยอยู่ค่ะ
ผู้ใดว่า
จักจั่งว่า
มีแต่คนว่าอ้วน
พาพี่น้องมาชมบักอึค่ะ บักอึเราเป็นหน่วยแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยดกจ้ะ ใช่ล่ะ นี่เด้ หน่วยมันน่ะค่ะ อันนี้ข้าวตอกเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แต่ว่าหน่วยน้อยค่ะ นี่ เขี่ยหนึ่งก็สิเป็นห้าหกเจ็ดลูกพู้นล่ะค่ะ แต่ว่าหากติดอยู่หน่วยเดียว อืม เป็นดอก มื้อนั้นเอาไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องดอกมัน แซ่บ ซ้อมดอกจุ่มจั่งซี้แฮ่งแซ่บค่ะ สำหรับพี่น้องที่สนใจหน่อไม้เนาะค่ะ หน่อไม้เรายังมีพร้อมส่งอีกอยู่เด้อค่ะ ยังบ่ทันได้เบิดค่ะ ยังหน่อโจดกับหน่อ หน่อฮวกภูเขาค่ะ เป็นชุดน้อย ชุดน้อยจะมีหกถุงเนาะค่ะ หน่อโจดจะมีชุดสี่ถุงจ้ะ พร้อมส่งเด้อจ้าพี่น้อง ทักมาได้ค่ะ ถ้าพี่น้องผู้ใดอยากกินหน่อไม้เนาะค่ะ ยามนี้หน่อไม้เบิดแล้วค่ะ แต่ก็มีแต่หน่อไม้ถุงล่ะค่ะพี่น้อง สามารถทักมาได้ค่ะ ถ้าอยากกินเนาะค่ะ ยังมีพร้อมส่งอยู่จ้า ความกำลังเป็นดอกค่ะ หือ แกงใส่หน่อไม้แซ่บแท้ล่ะ ยอดจั่งซี้ ดอกค่ะ ดอกบักอึ บักอึกำลังเป็นหน่วยน้อย นี่ค่ะ ปลูกจั่งใดก็ได้ตั่วเนาะค่ะพี่น้อง นี่บักอึเราหน่วยน้อย ก็จะมีบักอึแล้วก็บักแฟงหอมค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย แฟงหอมเราอิหยังมากินน้อ นี่ แซ่บหลาย นี่ แฟงหอมปลูกแซมใส่กันไว้ นี่ หน่วยนี้สงไข่แน่กะหมู่ นั่นเด้ แฟงหอมเรากำลังเป็นหน่วยจ้า ปลูกน้อยน้อยเองดอกค่ะพี่น้อง มันสิมีอยู่อั่น สองจุกนี่ล่ะค่ะ แฟงหอม นี่ก็บักอึ บักอึเราก็มีอยู่สองจุกสอง สามสี่จุกนี่ล่ะ สามสี่กอค่ะ ปลูกแต่ต้นบักสีดา มีหน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่ค่ะ พี่น้อง เบิ่งเพิ่นนั่น เพิ่นสิว่าต้นบักกอกมันรกแหลบ่เพิ่น <laughs> ถามเพิ่นเด้เพิ่นเป็นหยังก็ไปไถถิ้ม ก็ไปโซแอวจั่งซั้นบ่ย้านผีสางนางไม้ติ เฮ็ดหยังน่ะ มันรกบ่ มันรกติ
เที่ยงซะ
ติว่าว่ามันมันรกแหม
กำลังออกดอก
เอ้ย
บ้างเลย
เป็นตาน่ายให้เนาะพี่น้อง มันว่ามันมันรกบ่ดองบัวว่ามันรกว่าซั้นเดะว่ะ <laughs> เออกำลังออกดอก บักกอกยามนี้อึดๆเด้ค่ะพี่น้อง เสียดาย <laughs> อือ หักไปเลย ถ้าได้กินข้าวง่ายแท้เดะเนี่ยค่ะพี่น้อง จักสิกินอิหยังแหมพี่น้อง
เอาไถกับมือเพื่อมันพาลงเกี่ยวเขาพี่น้อง ถ้าเกี่ยวยังมาปลูกใส่ดอก ไถก็ไถก็ปล่อยมันหญ้าหกซื่อ
บ่อึดดอกเนาะแนวปลูกพี่น้อง คันบ่คร้านนะ <laughs> กอ กำลังเป็นดอก ผู้ใหญ่เอามาปลูกถิ้มไว้ มันอยู่ใกล้ป่ายูคาว่ามันสิบ่ได้กินก็ได้กินอยู่เป็นดอกอยู่ค่ะ งามอยู่ บักถั่วแฮก็กำลังดกค่ะ ถั่วแฮต้นบักใหญ่เลยค่ะ เบิ่งต้นมะกอกน้ำปลูกอยู่สามปีแล้วค่ะ ต้นส่ำเก่าอยู่ ต้นนั้นก็ตายแล้วค่ะ สิได้เอาบักข้าวเหมาต้นบักข้าวเหมามาปลูกอยู่ค่ะ เอามาปลูกถิ้มไว้เนาะค่ะ ตายแล้วสิแหแก่ อีตูกำลังเกิดค่ะ อีตูได้ห้ามื้อแล้วค่ะ เพาะไว้ กำลังเกิด ส่วนนี้ก็บักพริกของเรามื้อแลงก็สิเอาลงปลูกแล้วค่ะ ให้บ่าวหนองบัววางสายน้ำหยดให้ค่ะ กับบักเขือถาดหนึ่งค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปีเพาะในถาดดำเนาะค่ะ กำลังเกิดค่ะ กำลัง นั่น อันนั้นก็จะเป็นบวบของเราเพาะได้สองมื้อค่ะ มัน มันสิเกิดบ่บุพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน เกิดอยู่ดอกหวาเนาะ มันก็ได้สองมื้อหนึ่งเว้ย นี่กะหล่ำปลีของเรา กินข้าวงายแล้วแล้วก็รดน้ำค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่ว่าสิเก็บของห้างขายพอได้ค่าเอ็มร้อยให้บ่าวหนองบัวค่ะพี่น้อง ไปเราไปเก็บของห้างขายกันเลยจ้า เก็บกล่องขายจ้ะ กล่องกระเบื้อง กล่องกระเบื้องนี่เขารับซื้อโลจักบาทฮะ กล่องเอพะอีจั่งซี้
กระดาษติครับ
กล่องกระดาษ แม่นกล่องกระดาษเขาเอิ้นกล่องกระดาษ
โลละสองบาท
เออ โลละสองบาทจ้ะ ก็สิได้ค่าเอ็มร้อยอยู่ดอกค่ะ จักสามขวดค่ะมื้อนี้ ดีกว่าเราเอาถิ้มเนาะค่ะ เก็บไว้ขายส่งต่อ อันไหนมันซุ่มก็เอาขึ้นรถไปตากเอาไว้ถ้าขายรถ ขึ้นซังแต่ซุมมันแห้งกันล่ะ ค่ะ
ฝนตกใส่
แม่นค่ะ ที่แรกก็ว่าสิบอกอะมาเอาแต่โดนพู้นล่ะบัดทีนี้โอ๊ย คันฝนตกมาอีกรอบนึงคือสิเปียเบิดซั้นดอก <laughs> ก็เลยบอกฟ้าวมาเอา ตากแห้งเอา ขึ้นซังแต่ซุมมันแห้งเอา อืมเอาไว้
อันนี้ก็เป็นยาครับ
โฟม เออ <laughs>
ขอบคุณครับ
อืมเอาไปเลย เดี๋ยวเก็บไว้ให้อีก แล้วมันเปียกเนาะ
คันฝนมาทำสิได้เตรียมกันเด้
<laughs> บ่เป็นหยังดอก ขายต่อเลย
กระเป๋าขึ้นมาครับ
ขายของเก่าได้หกสิบบาทจ้ะพี่น้อง พาบ่าวหนองบัวไปร้านค้าก่อน เครื่องดื่มเราบ่ทันได้มีอยู่ค่ะ ได้หกสิบบาทเด้อ ได้เอ็มร้อยจักขวดหกขวดพู้นใด <laughs> เอ็มร้อยหกขวดจ้าพี่น้อง ขายของเก่าค่ะ อันเห็นข้างทางก็เก็บมาค่ะ กล่องไหนมันเปียกก็บ่ให้น้องมันขึ้นตาชั่งเนาะค่ะ เอาให้น้องมันไปไว้ถ้าตากแห้งไว้ถ้าขาย ส่งต่อค่ะ ส่งต่อรายได้กันค่ะ โอ้ยไถแล้วล่ะตินี่ ปลูกหยังน้อนี่ ปลูกบักโม่ไว้ ปลูกโม่ขายวะ
บ่ได้กินด้วยครับ
ติเคยเอาบักโม่มาปลูกอยู่รอบนึงค่ะพี่น้อง ฮอดบ่เป็นฮอดเคียค่ะ ก็สิปลูกอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องจักสิปลูกอิหยังค่ะน่าจะปลูกข้าวโพดแหละพร้อม ล้างอ่างบ่ไปซื้อเอ็มร้อยมาให้รายงานแล้วค่ะ ไถแล้วแล้วค่ะพี่น้อง รอติดตามชมผลงานตอนต่อไปเนาะค่ะ ว่าสิปลูกอิหยังเนาะค่ะ มื้ออื่นก็ลงเกี่ยวข้าวแล้วจ้า บัดทีนี้ไถแล้วเราก็สิเปลี่ยนล้อเอารถขึ้นค่ะพี่น้อง เอารถไปส่งเพิ่นค่ะ หาอะไรแก้ข้าวเนาะค่ะ ก็เลยมาไถถิ่มไว้ซื่อๆค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องกันเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ รอติดตามคลิปใหม่เด้อค่ะ รอติดตามผลงานหม้องนี้เราว่าเราสิปลูกหยังเนาะค่ะ ว่าเราสิเฮ็ดอิหยัง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พี่น้อง ไปและเด้อบ่าวหนองบัว
จ้า
บ๊ายบายแหน่
โอ้ ไทยเขาสิย่ำเมื่อยนี่
อ๋อ ว่า
คำบอกกับบ่มีแต่คน
<laughs> คือว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้อง
โอ้
เฮ้ยเอาใจยากปั่นบักสีดาไว้เนาะพี่น้อง <laughs> เอ้ยเปลี่ยนล้อก็สิเอาขึ้นแล้วพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย